การเกิดคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หัวใจคนเรามีเนื้อเยื่อพิเศษที่สามารถผลิตคลื่นไฟฟ้าได้เองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องอาศัยการกระตุ้นจากภายนอก คุณสมบัติพิเศษนี้เรียกว่า Automaticity เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจหรือ Cardiac Cells ประกอบด้วย Cardiac Pacemaker Cells ซึ่งเป็นเซลล์ที่ผลิตคลื่นไฟฟ้า และส่งต่อมาเซลล์อีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า Cardiac Muscle Cells หรือ Cardiomyocytes ทำให้เซลล์เกิดภาวะ depolarization และภาวะ repolarization ส่งผลให้เกิดการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ เพื่อสูบฉีดเลือดและรับเลือดเข้าออกจากหัวใจ Cardiac Pacemaker Cells ที่ผลิตไฟฟ้าพบได้ในส่วนต่างๆของหัวใจดังนี้ สามารถพบได้ที่ Sinoatrial Node หรือ เอส เอ Node ซึ่งตั้งอยู่ส่วนบนของ Right Atrium เป็นตัวหลักที่ผลิตไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งจะผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยอัตราปกติ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที Atrial หัวใจห้องบนทั้งซ้ายและขวา ผลิตไฟฟ้าด้วยอัตราปกติ หกสิบถึงแปดสิบ ครั้งต่อนาที Atrioventricular Junction หรือ เอ วี Junction ผลิตไฟฟ้าด้วยอัตราปกติ สี่สิบถึงหกสิบ ครั้งต่อนาที Ventricle ผลิตไฟฟ้าด้วยอัตราปกติ ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งต่อนาที เอส เอ Node เป็นกลุ่มเนื้อเยื่อหัวใจที่สร้างคลื่นไฟฟ้าหัวใจด้วยอัตราเร็วที่สุด และเป็นตัวควบคุมคลื่นไฟฟ้าของหัวใจทั้งหมด เรียกว่าเป็นเพซเมเกอร์ของหัวใจ มีเครื่องมือสำหรับบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วนำมาเขียนบนกระดาษกราฟ ซึ่งเราเรียกการบันทึกนี้ว่า Electrocardiography หรือ Electrocardiogram หรือ อี ซี จี ระบบการนำไฟฟ้าของหัวใจ หัวใจมีคุณสมบัติพิเศษในการผลิตและนำกระแสไฟฟ้าได้ โดยจุดกำเนิดการผลิตกระแสไฟฟ้าเริ่มที่ เอส เอ Node หลังจากนั้นกระแสไฟฟ้าจะเดินทางผ่านเอเทรียมทั้งซ้ายและขวามายัง เอ วี Node ซึ่งมีตำแหน่งอยู่ระหว่างเอเทรียมกับ Ventricle แล้วเดินทางต่อมายัง Bundle of His หลังจากนั้นก็จะเดินทางแยกออกไปทางด้านซ้ายและขวาของ Ventricle ได้แก่ทาง Right และ Left Bundle Branch ในส่วนของ left bundle branch ยังแตกแขนงออกไปสองทาง คือทางข้างหน้าเรียกว่า left anterior fascicle และทางข้างหลังเรียกว่า left posterior fascicle ไฟฟ้าที่เดินทางมาจาก right and left bundle branch จะถูกส่งต่อไปยังบริเวณที่เรียกว่า Purkinje fiber ซึ่งอยู่ใน ventricle wall ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นในหัวใจจะไปกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเซลล์ มีการไหลเข้าของโซเดียม แคลเซียมที่อยู่นอกเซลล์ ทำให้ประจุไฟฟ้าภายในเซลล์มีค่าบวกเพิ่มขึ้น เรียกว่า depolarization ซึ่งจะเกิดตรงกับการหดตัวของหัวใจ จากนั้นโพแทสเซียมภายในเซลล์จะไหลออกจากเซลล์ ทำให้ค่าประจุไฟฟ้าลดลงมาเหมือนเดิม เรียกว่า repolarization ซึ่งจะเกิดตรงกับการคลายตัวของหัวใจ กระบวนการ depolarization และ repolarization จะทำให้เกิดเป็นคลื่นหรือ waveform ที่เราสามารถบันทึกได้ เรียกว่า อี ซี จี เมื่อไฟฟ้าไหลผ่านหัวใจห้องบน จะทำให้เกิด waveform ที่เรียกว่า P wave และเมื่อไหลผ่านหัวใจห้องล่าง จะทำให้เกิด waveform ที่เรียกว่า คิว อาร์ เอส wave หลังจากการเกิด depolarization แล้ว เซลล์ก็จะเกิดการ repolarization waveform ที่เกิดจาก repolarization ของ atrium จะมองไม่เห็น เพราะจะไปซ่อนตัวอยู่ใน คิว อาร์ เอส wave แต่การ repolarization ของ ventricle จะมองเห็นเป็น waveform ที่เรียกว่า T wave